ครับคืนนี้ครับนักชกในมุมน้ำเงินจากบราซิลนะครับ From the blue corner from Brazil, please welcome Lucas Cardoso.
โอ้นักมวยแซมบ้าอันตรายครับ มาจากบราซิลครับวัย 28 ปี 174 เซนติเมตรครับ แฟมิลี่มวยไทยส่งเข้าประกวดครับ
28 years of age, 43 fights, 39 victories. นักชกจากบราซิลครับในมุมน้ำเงิน
นี่คือลูคัส คาโดโซครับ
และนักชกจากประเทศไทยครับ จากจังหวัดสุรินทร์ครับ ในมุมแดง วันนี้ขอต้อนรับนักชกจากประเทศไทยในมุมแดงครับ พันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยา
ไอหมัดพลังช้างจากจังหวัดสุรินทร์ครับ พันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยา นี่ถือว่าเก่งหลายเวทีครับ วัย
นักชกในมุมแดงอายุ
25 ปีครับ
25 ปีนะครับ จากสถิติขึ้นชก 60
มาดูข้อมูลทั้งคู่ครับ 25 กับ 28 170 กับ 174 160 ปอนด์ครับ ประสบการณ์เนี่ยพันชัยเหนือกว่าครับ และพันชัยเนี่ยแกมีทีเด็ดอีกอย่างคือเข่าลอยครับ หนุ่มจากเมืองช้างคนนี้นี่เคยน็อกคู่ต่อสู้ด้วยเข่าลอยมาแล้วนะครับ
วันนี้ดูครับว่าจะมาโชว์เข่าลอยหรือเปล่าครับพันชัย คาโดโซ่นี่ก็ถือว่าเป็นนักโชว์ที่แข็งแกร่งมาแล้วครับโอ้โห
อ้าว
โชว์เลยครับ
ไปเลยเหรอครับ
กำลังจะอวยยศคาโดโซ่ครับ
โอ้ยังไม่อ้าวอะไร โอ้ ตะลึงครับ
ยิ่งกว่าอันนั้นอันวายครับ
โอ้ยังไม่ทันได้ขายของกันเลยครับ
ผู้บรรยายนี่ก็เตรียมของไว้เพียบครับยังไม่ทันปล่อยอะไรเลยครับน็อกไปซะแล้ว
เดี๋ยวต้องรอบริการภาพช้าครับ อุ้ยเต็มเต็มครับ เข่าขวาครับ
โอ้เข้าหน้าด้วยหรือเปล่าครับแบบนี้
โอ้มาจากสุรินทร์เลยครับง้างมาไกลครับ
โอ้โหดูมุมนี้เห็นชัดครับ เข้าบริเวณกรามซ้ายเลยครับ
และผู้ชนะในคู่นี้นะครับ นักชกจากประเทศไทยในมุมแดง
แล้วก็เป็นหนุ่มสุรินทร์ครับพันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับโอ้โหวันนี้โชว์เข่าลอยครับแม่ Knockout ในยกที่1เลย